สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมคะจูนพรบงกชนะคะ วันนี้จะพามาดูจะถ่ายคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมดูนะคะอันนี้เป็นของที่ตัวเองปลูกนะคะก็เรียนรู้ประสบการณ์มาเยอะละเจอลูกค้าที่เขาทำแล้วได้ผลมาเยอะแล้วนะคะวันนี้ก็ลองของตัวเองบ้างจะได้รู้จริงไปเลยว่าเออมันใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันดีไหมมันแก้ปัญหาได้ไหมตอนนี้จูนได้มีการปลูกบวบนะคะฟักทองนะคะแล้วก็มะระ นะคะแล้วก็ยังมีเอ่อมะละกอฝรั่งนะคะผักกาดขาวนะอีกหลายๆอย่างซึ่งปลูกผสมผสานนะคะไม่ได้มากมายหรอกแต่ว่าก็อยากจะรู้อยากจะลองนะคะแล้วมันประสบผลสำเร็จอะคือมันสวยอะแล้วมันได้กินนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเกิดใครๆนะคะอยากจะปลูกผักแบบผสมผสานแบบจูนเนี่ยทำได้เลยแล้วก็ไม่ยากด้วยนะคะครั้งแรกเนี่ยจูนก็จะเตรียมดินนะคะในขณะเดียวกันจูนแช่นุชฟอร์ไลฟ์นะจูนแช่เมล็ดนะนะคะด้วยสูตรหนึ่งนะคะการแช่เมล็ดจูนใช้แค่ครึ่งซีซีนะคะต่อน้ำประมาณสี่ลิตรนะคะแล้วจูนก็แช่ เมล็ดผักต่างๆแหละที่เราอยากจะแช่น่ะ จูนแช่ประมาณสองชั่วโมงจูนก็มาหยอดลงหลุมนะคะลงหลุมที่เราเราตีหลุมไว้อะนะคะหยอดเลยนะคะเสร็จแล้วจูนก็จะให้ลูกน้องน่ะทำค้างขึ้นมาเนาะเป็นค้างที่แบบว่าอาจจะเป็นไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้นะคะวัสดุที่เราหาได้เนาะปักปักปักให้เว้นระยะแล้วจูนก็ใช้เชือกอะค่ะมาสานสานเอานะคะเพราะว่าผักที่เราปลูกแบบเป็นไม้เลื้อยเนาะเขาก็จะได้แบบโคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาผลผลิตออกก็จะห้อยๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้และลูกมันจะได้ไม่งอจะได้สวยอะเนาะทีนี้หลังจากนั้นนะคะเทคนิคง่ายๆเลยนะจูนก็จำมาจากลูกค้าที่จูนไปถ่ายรายการมาเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นพอขึ้นได้ประมาณสามใบ นะคะ สองถึงสาม ใบนี้แหละจูนก็ใช้สูตรหนึ่งคือนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งเนาะบวกกับ นุชฟอร์ไลฟ์แปดนะคะนุชฟอร์ไลฟ์แปดอันนี้นะคะเป็นสารต้านทานเชื้อรานะคะเป็นตัวป้องกันเชื้อราต้านทานเชื้อราอย่างดีเลยจูนก็ใช้สองอันเนี้ยนะคะถ้าปริมาณเฉลี่ยแล้วก็คือห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรจูนเริ่มฉีดเลยพ่นเป็นละอองฉีดเองด้วยนะคะอันนี้ฉีดเองเลยแปลงนี้คือตั้งใจทำเองอยากรู้แล้วก็อยากรู้ให้จริงเพื่อจะบอกต่อกับท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้คราวนี้พอจูนฉีดไปปุ๊บ เอ่อ ก็ช่วงนั้นจะยุ่งนะคะจูนก็ฝนก็ตกอะไรก็ตกจูนก็ยังไม่ได้ฉีดใหม่เลยนะคะแล้วก็เว้นระยะประมาณสิบวันเหมือนกันละค่ะตอนนั้นก็กังวลว่าเออ พืชเรามันจะเจอเชื้อราไหมมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะสรุปท่านผู้ชมจูนไม่ได้โกหกนะมันเป็นเรื่องจริงมันไม่ได้เกิดปัญหาเชื้อราหรืออะไรเลยเขียวบึบบับขึ้นตะคัดเร็วมากก็คืออ่าขึ้นเชือกที่จูนผูกเนี่ยนะคะมันเร็วมากแล้วมันโตไวใบใหญ่ใบหนาเลยช่วงเวลาที่ดีในการฉีดจูนเลือกเป็นช่วงเช้านะคะช่วงเช้านะตีห้าถึงสิบโมงเช้าเก้าโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีพืชเปิดปากใบนะคะเวลาเราใส่อะไรไปให้เขากินเขาจะกินได้เต็มที่เขาจะรับยาได้เต็มที่เลยนะคะจูนก็ปล่อยมาเรื่อยๆอะค่ะนะคะก็ปล่อยมาเรื่อยๆเลยมันก็เจริญเติบโตเร็วถามว่าเร็วไหมในความรู้สึกถือว่าเร็วอะนะคะเร็วมากด้วยแล้วก็พอเขาติดข้อนะคะท่านผู้ชมคะแต่แขนงดีนะคะข้อถี่เลยนะคะแขนงไปเลยแขนงเยอะเราก็ได้ผลผลิตเยอะค่ะนะคะเพื่อนๆคะนี่แค่ปลูกกินเองนะแต่ขอบอกว่ากินไม่ทันนะคะต้องแบ่งแบ่งแบ่งแจกจ่ายเพื่อนฝูงนะคะและคราวนี้จูนก็มาฉีดครั้งที่สามนะจูนครั้งที่สามเนี่ยจูนก็ใช้สามตัวเลยนะคะนุชหนึ่งนะคะอันนี้ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตอยู่แล้วนะคะนุชหนึ่งนะและอันนี้นุชสองนะคะช่วยในการติดข้อติดดอกออกผลขั้วดอกเหนียวน้ำหนักดีแล้วน้ำหนักดีจริงๆนะคะเพิ่มผลผลิตว่างั้นเถอะแล้วก็นุชแปดนี่ก็คือสารต้านทานเชื้อราเป็นตัวต้านทานเชื้อราเลยนะคะขอบอกว่าตรงนี้นะคะไม่ค่อยเจอนะเจอบ้างแต่เป็นส่วนน้อยอย่างละห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกันนะคะแต่ยี่สิบลิตรขอบอกว่าฉีดได้เยอะมากฉีดได้ทั้งฝรั่งทั้งโหระพาทั้ง พืชผักที่จูนปลูกอยู่ใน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 ตรงนี้ด้วยนะคะอยากจะบอกว่ายาฆ่าแมลงนะคะแปลงนี้จูนใช้ไปครั้งเดียวนะคะพอช่วงที่เขาติดข้อติดดอกเนี่ยคือมันจะมีปัญหานิดนึงอะค่ะมันจะมีปัญหาที่แบบว่าแมลงมาต่อยดอกต่อยอะไรอย่างเงี้ยต่อยลูกต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสรุปแล้วอ่ะก็โออ่ะใช้ไปแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งครั้งต่อมาเนี่ยจูนฉีดแค่สามครั้งนะยังไม่ได้แบบว่าเอ่อมีการฉีดครั้งที่สี่นะคะจูนจะฉีดครั้งที่สี่ก็วันนี้ละค่ะนะคะแล้ววันนี้จูนจะฉีดอะไรบ้างจูนก็ฉีดสามตัวนี้เองนะคะไม่ได้มีตัวอื่นเข้ามาแน่นอนนะคะอย่างละห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วอ่ะถ้าจะให้น้องเขาเก็บภาพให้ดูเลยนะคะว่าผลผลิตจูนเริ่มออกแล้วแล้วใช้ได้จริงแล้วก็มันก็ลูกใหญ่ลูกสวยจริงนะคะไม่ค่อยมีอะไรรบกวนด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะทำผักปลอดสารพิษเนาะไว้ทานเองหรือว่าเอ่อเอาไว้ทำกับข้าวหรือเอ่อจะไว้ฝากใครก็ได้เนาะแต่ปลอดสารพิษด้วยมือเราเองอ่ะแน่นอนใช้นุชฟอร์ไลฟ์ได้นะคะหรือว่า เอ่อทำตามที่ที่จูนเอ่อแนะนำเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ามันมันได้เหลือกินแน่นอนนะคะ ขอบอกว่าตรงนี้เราอ่ะอยากจะให้เกษตรกรทุกๆท่านเนาะมาลองทำเกษตรลดต้นทุนกัน แล้วทำกินเองมันก็ได้ที่เหลือเราก็ขายนะคะ ตรงนี้ทำได้เลยนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะเอ่ออย่างเช่นชุดนี้นะ เดี๋ยวบอกก่อน ชุดนี้นะคะ ขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะ แต่หนึ่งร้อยซีซีของเราสามารถผสมน้ำได้ถึงสี่ร้อยลิตรนะคะสี่ร้อยลิตรเนี่ยคือถังใหญ่สองร้อยลิตรสองถังเลย มันฉีดได้ยาวนานมากนะคะ มันก็ช่วยเราประหยัด ถ้าพืชแข็งแรงแมลงก็ไม่รบกวนนะคะ มันก็เป็นจุดดีอยู่แล้ว แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปผจญกับสารพิษ อย่างเนี้ยจูนเป็นผู้หญิงอ่ะจูนสามารถฉีดเองได้ ไม่ได้ปิดจมูกด้วยนะคะ เพราะเรามั่นใจว่าเราปลอดสารตกค้างแน่แน่แน่นอนเนาะ คราวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะอยากจะได้หรือว่าอยากอยากจะใช้นุชฟอร์ไลฟ์โทรหาจูนได้เลยนะคะ เพราะว่าจูนมีโปรดีๆรออยู่เนาะมีทุกเดือนนะคะ ขนาดชุดทดลองของเราขนาดหนึ่งร้อยซีซีเราก็มีโปรนะคะ สามารถที่จะโทรหาจูนได้เลยที่เบอร์ตรงเนาะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด สอง เก้า อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ เบอร์นี้ทักแชท add ไลน์กันมาได้ด้วยนะคะ ลองโทรมาถามกันคุยกันได้นะคะ ถ้าอยากจะปลูกอะไรก็ใช้ได้หมดนะ ใช้ได้กระทั่งยางพารา อินทผลัมทุกอย่าง พืชผักผลไม้ ไม้ผลไม้ดอก ไม้ยืนต้น หรือว่าไม้เลื้อย ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้หมดทุกอย่างเลย กระทั่งดอกไม้ด้วยนะนะคะ อยากรู้อะไรดีๆ เทคนิคดีๆ โทรมาค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร จูนยินดีเผยแพร่ความรู้เนอะ วันนี้ยังไงแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเนอะจบในเคสของจูนเอง ซึ่งทำเองทำจริงใช้จริงนะคะ ประหยัดต้นทุนจริง แล้วก็ได้กินแล้วจริงๆนะคะ เทปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ